ต้องบอกซะกูลักมึงมึงอยู่ใบ่มากูทีใครเล่าเหรอใครนะเนะตดีลีจุดลึกเด็กขาหักเราเตะเน่ยเาถิงยิงเทานั้นยมันดูกะลดเนี่กฮ่ายไม่ได้มัาไถยปุ่งกับก่อนเนี่ย เบอรลำพงอ่ะออใครลีเปใจครับพี่น้องเออเดีู๋นี่มาตรงนอนไนดะ้เสียงแล้นี่ใครเ่าอย่างก็ให้เนาะเลยนะตาลีลีเดวลูกเด็กคาฮัก เราเตานะนี่ยเราถิ่งยิ่งเทานันะัุณดูกันแล้วนะก็ฮ่าย้อมไม่ได้มาถ่ายปุ่งกับมังก่อนี่เผื่อลำพงอ่ะอ๋อใครลีเบจใจครับไปน้องเออเดูดูมีมาตรงนอน,นอในเสียงลเนี่ เดี่ยครับตอนเขาไปน้องม้วิเกก็ได้เหรอเยครับแล้วมาดูกันว่นั่นไม่เป็นปลาอะไรนะครับมันหนักมากเลยนี่แล้วราก็ันใช้ออกมาแบบนี้นะแล้วก็มุนใช้เปาว่าอ่านจะเมื่อคืนเนี่ยนะเอาถอยเออปลาจอดเลยได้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 ไดอ้ดเจอบาจอี่เรีไม่วน่าตามปลจอดมัน่าตามเป็นปจอนี่ได้ไหมฮัลโหลา จะย่างแล้วก uh ็ทำน้ำพริกให้ลูกค้านะครับพี่น้องในโอ้โหปลาทักใครอยากกินปลาซ่อนน่จะมาพี่เขน่าจะเก็ตซีเลยนี่พี่เขน้องจักซื้อมาบางเรื่องเอของโม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวถ่ายเขาเดี๋ยวเห็นรู้นะครับพี่น้องแล้วก็น้ำพริกปลาซ่อนมันจะเป็นยงไงนะเดี๋ยวพ่อ